เอาละครับผมขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ BAIMAI ROV Channel ครับ วันนี้นะครับก็ได้มาตะลุยด่านของใบไม้และเมย่าโดยเฉพาะนะครับ ก็ผมสร้างเอง
ใช่ ชื่ออาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงชื่อของเขาอะเป็น
ฮะ
<laughs> คือไปเล่นเซิร์ฟฝรั่งไงไม่อยากให้รู้ชื่อจริง
นะครับก็คุณเมย่ามึงชื่อแฮปปี้มาดิมามามาเมย่าไม่ save นอนเลยอะ
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก
ถ้าตายอะ
ช่างมันเถอะ
ไหนเมย่าอยู่ไหน ก็เมย่าได้เปลี่ยน skin นะฮะ อันนี้ทำเองป่ะฮะ
ทำเองทำเอง
อ้าว
ทำเองกับมือนี่ดูข้างหลัง
อะ
ทำไมเหรอ
เปล่า
เออค่าสอง
นี่ skin ผมเหมือนเดิมนะครับ เป็น อาร์ วี
อ่าแล้วไปไหนอะไปทางนี้เนาะ
เหมือนเดิมนะฮะ
ไปฆ่าซอมบี้กันเถอะ
ฟังเสียงแล้ว ใช่เลยต้องฆ่าซอมบี้แน่นอน
ไอ้ไม้เอานี่ไปให้
โอ้ อะไร
เนื้อซอมบี้
โอ้โห
<coughs> กินแล้วเลือดจะลดมากยิ่งขึ้น
โอ้โห มาจ่ออย่างนี้เลยอ่ะ
เอาสู้ๆเขาจะยืนเชียร์
ไปด้วยกัน ไม่งั้นเมย่าก็ไม่ผ่านอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขี้ขี้เขาจะ
ติดไฟ โอ้ย
เลือดเขาจะหมดก่อนเนี่ยโอ้หมดแล้วตาย
โอ้ย
อุ้ยเกิดเกิดแบบเท่มาก
เอ้ย เอ้ย ไม้เหลือแค่
<coughs> เขาช่วยเขาช่วยมา
ครึ่งหัวใจ
ซอมบี้เขาเป็นสีเอาสีดำเอาสี
เอ ออ้า ตาย
สนุก สนุกแล้วเนี่ยคราวนี้
นี่ก็เห็นไหม
ไอ้ไม้มาช่วยหน่อยดิ
อันนี้ฝั่ง B ของผมใบไม้
ไปช่วยหน่อย
M เมย่านั่นเอง
ไอ้ไม้ช่วยหน่อยเขาจะตายเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ยจะตายแล้ว
หลบไป
กินมันฝรั่งก่อน
หลบไป
ตาย
ไม้ผ่านแล้ว อ้าว โอ้ย มีซอมบี้อยู่ข้างนอกตัวนึงอะตาย
อุ้ยขี้ตก
ไม้มาตาย ตรงข้างนอกอะอุตส่าห์ผ่านแล้วเชียว ไม่ต้องต่อสู้แล้วเมย่าลองแบบไปเลยดีกว่า
เหรอ
บูเลยบู ตีบ้างไม่ตีบ้าง
โอเคได้
เฮ้ยปิดประตูเมย่าปิดประตู
ชอชอได้แล้ว
ปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
เขาใช้วิธีละ
บอกให้ปิดประตู
<coughs> ลืมลืมยัง
ปิดยัง ปิดเดี๋ยวนี้ บอกให้ปิดประตู
ได้ได้
มันไม่เตียนอ่ะ
ขี้
ปิด ไปยังอ่ะ
ปิดแล้ว ไอ้ไม้ช่วยหน่อยจะตายเนี่ยฆ่าซอมบี้โอ้ยมันจะดันเขาตกลาวาแล้วตายแล้ว
ที่ตายแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ย
อ่ะเขารอเขารอ
ไม่ไม่จริง รอไงวะ ไปไป happy ไป
นี่รู้สึกว่าไม่มีความสุขเลยแต่ชื่อนะแฮปปี้
happy
บูบูถึงคิวบูบิวบู
ไป เรามาดูคุณเมย่าดีกว่า ชิบหาย
พี่
ชิบหาย
ไปไหมรอเขาด้วยเขาไปด้วย เขาว่าปล่อยออกมาข้างนอกแล้วมันจะได้โดนแสงแดด
เออว่ะมามามา
แล้วเราก็วิ่ง เกียร์หมาเลย
นี่แน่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 
แล้วก็กลับไปที่บ้านของตัวเอง
ซาบุรีไปเอา ไป
อ่ะบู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 หลบทางหน่อยขอทางหน่อยพี่
เอาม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 า
พี่ผมบูอยู่ พี่บู
ฉลาดปะเนี่ย ไปเร็วไปไปไป โอ้ซอมบี้มันมาเยอะมากอะ
บูเข้าไป
โอ้ลงลาวาไปเลย อ้าว มันตายตรงลาวามันไม่ทันอ่ะมันน่าจะตกเร็วกว่านี้ใช่ป่ะ
อะไรหรอ
ลาวามันต้องตกเร็วว่ามีน้ำรออยู่
ไอ้ไม้
มันค่อยๆตกอ่ะ
ช่วยเขาด้วย ขอบคุณครับ
มันมาเพิ่มไหมซอมบี้อ่ะ
ก็สปา water ใครทำป่ะ
ไม่
เออ
มันไม่คิดว่าจะลำบากขนาดนี้ โอ้ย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 
ตาย เขาว่าน่าจะมีของเสริมหน่อยจะดีมากเลยอย่างเช่นอาหาร
นี่ไงได้แล้วนี่ไงได้แล้วนี่ไงก็อาหารมันไม่ทันมันเอาไม่ได้มันยากรู้ไหมก่อนจะ
ขี้ซอมบี้ปิดประตูก่อน
มาเสกของอีกอะ
มาได้ออกมาตัวหนึ่งแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ให้มันตายซะ
มันมันเหลือแค่เลือดนิดเดียวไงแล้วลองลงลาวาไปปุ๊บก็ตายเลยไงจริงๆลงลาวาต้องรอแป๊บหนึ่งน้ำถึงจะอยู่
แล้วก็ปิดประตูค่อยๆไล่ออกมาทีละตัวแล้วก็มีคนดึงบูเข้าไป แล้วก็ตาย <coughs> เอาแสงตะวันจะหมดแล้ว
มันอันเนี้ย เนี่ย มันเยอะไปอ่ะ
บูบู บูบู
มันเยอะไปอ่ะ
บู
โอ้ย
เอาเหลือซอมบี้ตัวเดียวเขาต้องคายได้ เย้อยู่ข้างในแล้วปลอดภัยจะมีซอมบี้
ไปดิไปลงลาวาไป
เหรอ
หัวใจเหรอ น่าจะทันนะ
เดี๋ยวเขายืนรอดีกว่า
น่าจะทัน
ทันบ้านได้ไหม
<laughs> ไม่ทันนะจริง ซาบุรี เอ้
เอ้เลือดเหลือค่อนข้างเยอะเขาลงไปเลยนะ
ย
เลือดเหลือเยอะนะอ้าวมีเลือดต้องเยอะทำไมตายวะ ไม้เอาน้ำรองไว้วะ
ร้อน โอ้ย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 ช้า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 เดี๋ยวค่อย
ซอมบี้กำลังตามไปไม้อยู่เขาก็
ช้าช้าช้าไม่ย่าไปนอนไป
เขาก็เข้าคิวบู เกียร์หมาไปเลย แล้วก็ลงลาวาอย่างสวยงาม แล้วก็ตาย นี่ตกลงเอาอะไรรองไว้ปะเนี่ย
เอาดิ
creeper อยู่ข้างนอก
คิดเบอ
ขี่มาแล้ว
ช่วยด้วย เอ้ย ระหว่างกูไปละ ไปละ
อ้าวมันตามไหม
ไม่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 โอ้ยเย่ผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้
รอด้วย
หัวใจเหลือเยอะเลย
นี่เขาใช้วิธีลัด สวัสดีครับ
เอ้า
นี่วิธีลัด
เมย่า
เดินแม่ง เอาดิลัดลัดมาเหอะไม่เป็นไรหรอก
โอ้ รัดไงอ่ะ
ไม่มีคนว่าหรอกเอาแบงบูมไต่ขึ้นมาแล้วอะ ทำไมปิด spawn monster ดีไหม
ปิด monster เหรอ
เออเพราะว่า monster ข้างนอกมันเข้าไปได้อย่างเช่น spider
ไม่ นี่คือตะลุยด่านนะเมย่า
ใบไม้ spider มันเข้ามาได้ ซึ่ง spider ไม่ได้อยู่ในกฎที่เราตกลงกันไว้เลย
เอ้ย ขึ้นไงอ่ะ
อย่างน้อยมีดาบให้สักอันหนึ่งก็ดี
อ๋อฝั่ง ฝั่งฝั่งฝั่งเมย่าน่าจะมีทางขึ้นให้
หลับอยู่ไปหลับสิเขาจะได้หลับ
โอเค
จะได้เช้าๆเนาะมันจะได้ตายไอ้พวกแมงมุมก็ตาบอด สีไปเลย
ตาบอดสีไปเลยอ่ะ
น่าจะมีดาบไว้ให้หน่อยก็จะดีนะ
ใส่ของยาก ไปไปไป
วีดอท
อุ้ยแมงมุม
เฮ้ยทำไมซอมบี้บุกรุกมาถึงบ้านเขาได้วะ
มันใช่บ้านเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ที่นอนอะ บุกขึ้นมาเลยอะ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาได้ยายแมงมุมอ่ะ กับดัก ติดกับดักแล้วติดกับดักอ่ะ
ใคร
วางแมงมุมไม่ได้เนี่ยลืมไป อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
คิวบู
ตายก่อน
บูคิวบู
โอ้เมย์อะโอ้ creeper creeper
โอเค
สองตัว
เขาขอทุบ
Ender
บล็อกหน่อยนะ
เมย่าไม้ไปละ
บายบายไปได้ไงอ่ะ บายบายบอกวิธีเร็วบายบาย บายบายขึ้นไง
โอ้แล้วเลือดไม้ก็เหลือเท่านี้
ขึ้นไงบอกก่อน
ขึ้นทางทางของไม้เอง
บายบาย
ก็กระโดดไงตรงบันไดมันจะเห็นว่ามันจะมีแบบก๊อกก๊อกก๊อกไงใช่ไหม
ไหนอ่ะ
นะเออตรงอย่างนั้นแหละ
กินมันฝรั่งเอ้ยเอามันฝรั่งเก็บไว้ก่อน
เอ๊ะเมย่าไม้ลงน้ำมาแล้ว
บายบายรอหน่อยขึ้นไงอ่ะ
อ้าวจบแล้วอ่ะ
ไอ้ไม้รอเขาด้วยขึ้นไง
ไม่มีไฟแช็กอ่ะ
ขึ้นไง
เออ
ไปไม้ขึ้นได้หน่อยได้ไหม
ไม่ได้ เพราะเป็นไม้อัดอยู่ ถ้าเล่นกันเองอ่ะได้ อันนี้ไม้อัดอยู่มันขึ้นให้ไม่ได้ ไม่มีไฟแช็กอ่ะโห ถ้ามีนะเมย่า
แจ่มเลย
แจ่มวาววาว
เย้ขึ้นได้แล้ว แจ่มไปเลย
เมย่ามีแอปแอปใส่ของอยู่ปะ ลบไปยัง
มี
ลบไปยัง
ยัง
เฮ้ยเออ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 
ทำไมอ่ะ
ใส่ของที่
นี่ไงมันฝรั่งมีอันนึง
ที่มันฝรั่งมันใช้อันนี้ได้เหรอ ฮะใช้จุดไฟได้เหรอ
มันฝรั่งแลกเป็นที่จุดไฟ
ยังไง เออ ก็ใช่ไงไปแลกดิ ออกก่อน คุณเมย่าชื่อแฮปปี้
พ็อกเก็ต มันไม่ได้อะมันไม่ใช่ของเขาเอง
เออ เออว่าลืมเลย
ลืมลืม
โอเค เอาไปว่า เมย่ามา
อย่าเพิ่งรอเขาด้วย เขากำลังจะไปถึง
มาให้ได้
เอาออกเซิร์ฟเมื่อไหร่วะเนี่ย เอาละ
อ่ะ มาเล่นเครื่องไม้มา
ไม่เป็นไร
นี่ โอ้โห แมงมุม
ไอ้ไว้ไวไฟอะไร
เมย่านั่นแหละ นี่มาดูดูดีกว่า
ขอดู Wi-Fi หน่อย
อ่า
ขอดู Wi-Fi หน่อย
อ่า
ได้แล้ว
อ่า
โอ้ Wi-Fi อยู่นู่น
เป็นไงล่ะ โอ
เอา creeper
้ เมย่าอดดู skin ตัวเอง เมย่าอดดู skin ตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ก็เมย่าเปลี่ยน skin ไง ไม่ไม้อุตส่าห์สร้าง skin ประจำให้เมย่านะ ตอนที่เมย่าใช้เอาชีวิตรอด อี พี ห้า ที่ไม้ลบไปแล้ว เอนเดอร์ถือ เอนเดอร์ถือ ที เอ็น ที
เฮ้ย
เอนเดอร์
มันขโมยไป โอเคก็สำหรับวันนี้
โอ้โหมาแล้วเอนเดอร์ อะไร อะไร เอนเดอร์ อะไร
อุ้ย creeper ช่วยด้วย
ไง เมย่าไม่ดูรูปปั้นตัวเอง
ไม่มีเวลาดู creeper และดาบอยู่
อ้าว ตก
ด้วย
สำหรับวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ภาษาไทย
เอา creeper สามตัว
ภาษาไทยแบบ subscribe แปลว่าติดตาม เป็นปุ่มสีแดงอยู่ด้านล่าง อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ วันนี้ bye ครับ
บาย
bye
ตูม
โอ้